สวัสดีครับผม BIG NAPAT Viral Story นะฮะ วันนี้จะมา Reaction ครับตัวอย่างใหม่นะครับ ของภาพยนตร์ไทยที่จะเข้าฉายปลายเดือนนี้นะฮะ นั่นก็คือเรื่องมนต์รักดอกผักบุ้งนะฮะ จะเข้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ เป็นตัวอย่างเวอร์ชั่นภาคกลางนะฮะ อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนาะ เอาละพันล้านวิวนะฮะเจนนี่ลิลลี่
ว่ามันชัดเจนแน่นอนมันจะต้องอยู่ในกรอบ
เฮ้ย
ไปใช้ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้ กูมันย่อม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมอะไรแล้วไม่มีคิดได้ดีดิลืมอะไรไหมอ่ะไม่ได้ลืม ลืมน้องจัดเปรต
นี่คือเขาบอกว่าเอฟ
ไอ้ลังเต้ย
ซี แน่นหนามากนะฮะ มีแบบทางฝั่งใต้นะฮะใช่ไหมมีเจนนี่ลิลลี่
มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
มีครูเต้ยนะครับ จากฝั่งอีสานนะฮะ
อยากบอกหากว่าคอยหาเจ้า คงบอกมีโอกาสเว้าในยามเศร้า
บักฮามเอ้ยเสียงคือเป็ดเซิงกัน
พี่ดอกผักบุ้งควักมาบอกว่าถ้าพี่ได้เข็มมาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยา แต่ถ้าเขาอยากกินกานดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
กันดาไหน
นี่อะไรจากไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่นี่วันที่หนึ่งฟังเทศ วันที่สองใส่ปุ๋ยยาง วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหน่วยให้ไก่ไม่ได้
มันผันหรือที่กูจะยกให้ไม่ได้
อาจารย์จอบเป็นเงาเองค่ะ
อันนี้ผู้กำกับนะครับเล่นเองนะพี่เอกชัยศรีวิชัยนะฮะอ๋อ
มันว่าไงพอเอากับมึง ไป
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
สามเดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าว่าได้เลย
ดูแบบมีฉากมี location สวยๆดีนะฮะ
แม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอ
เออมุมนี้สวยดี น่ารักดี
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
เฮ้ยฉากนี้ใหญ่มากนะครับ แบบดูดิมีคนเป็นพันคนเนี่ย จริงจังนะฮะ
เขาแขวนมาเยอะแยะมาเนี่ยเต็มหมดเลยนะพระนั่นน่ะ
พระยอดลง
เอาหม่ำก็มาฮะ
เหรอ
วันก้อนนะความตายแม้ทางรถเลยรถคนเดียว
พี่หม่ำ
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้
อืม
อันนี้เป็นพระกันมา
อันมาถามใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่หรอ
มันแค่แค่ราคานิดหน่อย
ย้ายกูรู้
นี่นะมึงต้องใส่เยอะๆผ้าน่ะมึงใส่เยอะๆไว้คุ้มกันมึง
เออ <laughs> น่ารักดี อ่ายี่สิบห้ามิถุนายนนะครับอ่าโอเคก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนังนะฮะผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีครับที่ว่าเดี๋ยวเราจะมีหนังที่แบบว่าเป็นหนังที่เล่าเรื่องแบบท้องถิ่นเลยอย่างที่เราเห็นแบบไทยบ้านประสบความสำเร็จใช่ไหมครับในภาคอีสานเนี่ยเยอะแยะละแต่ว่าในภาคใต้เนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรที่แบบว่าเป็นหนังท้องถิ่นที่แบบมาแบบ mass mass อย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีกลิ่นแบบความจริงใจความแบบว่า original ของท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยแล้วมันก็ยังไม่ใช่แค่ภาคใต้นะมันจะมีแบบกลิ่นอายของความเป็นแบบอีสานใต้ลงไปด้วยเนี่ยผมว่าก็เออน่าดูนะฮะรู้สึกว่ามันก็จะเป็นหนังไทยอีกรสชาติหนึ่งที่เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันอาจจะมี location ใหม่ๆก็ได้อาจจะมีวัฒนธรรมหรือว่าพวกแบบเรื่องราวต่างๆที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นถ้าเทียบกับหนังที่แบบว่าเป็นหนังแบบโซนภาคกลางแบบที่เราจะคุ้นเคยมากกว่านะฮะฉะนั้นก็ ถ้าหนังเข้าโรงแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะไปดูนะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่า ในสภาวะสถานการณ์เงียบเหงาเช่นนี้เนี่ยมีหนังไทยนะฮะที่แบบว่ามาช่วยกอบกู้ชาตินะฮะก็ถือว่า ต้องสนับสนุนหน่อยนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หน้าที่ที่ว่าเราจะต้องไปสนับสนุนหนังไทยเพราะว่ามันเข้าโรงแต่ว่าผมรู้สึกว่าด้วยตัวเรื่องเองเนี่ยแล้วก็ตัวแบบว่า ความเป็นแบบว่า มีเอกลักษณ์ของตัวมันเองเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดึงดูดให้คิดว่าเราอยากจะไปดูในโรงนะฮะแล้วก็ยังไม่รวมเรื่องของแบบยอดวิวที่เขาแบบว่ามีเพลงไอ้เลิกคุยทั้งอำเภอที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับในยุคนี้นะฮะก็เป็นตัวขายชูโรงได้ด้วยผมก็อยากจะรู้ว่าเออหนังที่เป็นฝั่งอีสานใต้เนี่ยหรือว่าเป็นหนังที่เน้นไปทางภาคใต้เนี่ยเขาจะเล่ายังไงนะครับให้มันออกมาแล้วรู้สึกว่าเออมัน อิ่มอกอิ่มใจนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าตอนแรกเรื่องนี้เนี่ยจะไปฉายเดือนพฤศจิกาแล้วนะฮะแต่ว่า แฟนๆเนี่ยบอกว่าไม่ได้มันนานเกินไปนะฮะฉะนั้นก็ย้ายกลับมาฉายเดือนนี้เลยนะฮะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันนะครับหนังไทยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ น่ารักนะก็เป็นหนังที่ทำให้เรามีความสุขได้ในช่วงเวลาที่ บ้านเมืองเราเจอสภาพวิกฤตอย่างโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องการหนังแบบนี้นะฮะในช่วงเวลานี้นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูแล้วเป็นไงเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีนะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะใครที่ชอบฟังรีวิวคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะ BIG NAPAT Viral Story หรือ NapatSL นะฮะในช่อง YouTube ของผมนะครับจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ